สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตุ๊ดติ่ง Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับการ reaction นะคะโปสเตอร์ BLACKPINK อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามารุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะว่า วันนี้นะคะ BLACKPINK จะมาในโปสเตอร์อะไรหรือจะไม่มาเดี๋ยวเรามารอรุ้นพร้อมๆกันเลย ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มห้าสิบเก้านาที ตอนนี้ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ เข้าไปเช็คใน Twitter นิดนึง ยังสามทุ่มเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่ะเดี๋ยวเราขอลดไฟแป๊บหนึ่งนะ แกยังไม่มายังไม่มาตื่นเต้นอะตื่นเต้นวันนี้จะมีอะไรมาแก มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ ยังหรือวันนี้ไม่มา สี่ทุ่มแล้วว่า มาไหมมาไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ มา แกมามามา โอ้ my god oh my god oh my god แก เวอร์มาก พี่ซูแกเวอร์มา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 ก โอ้ย มันเวอร์มากแก เจนนี่อุ้ยยายเกียวอุ้ยยายแชงโอเค อุ้ยฉันชอบแชงมากแล้วอะไรคือกระจกแตกอะแก โหแกลิซ่า แกแล้วแบบทำผมเป็นมีความเป็น feel ญี่ปุ่นนิดนึงอะ เป็น feel จิ้งจอกขาวอะไรงี้ป้าหรือยังไงหรือฉันแบบเป็นนางพญางูขาวอะไรงี้ป้าหรือเป็นจีนจีนนิดนึงอุ้ย แกมันเวอร์มากดูสิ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  ดูสิ อุ้ย แบบซาบแบบซาบแบบซาบรีไปเลยหนึ่งแมทหวานหวาน Pink Venom น่าจะเป็นเพลง title แล้วแหละใช่ Pink Venom เป็น title โปสเตอร์ใช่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 แกแล้วพี่ซูคือผมสั้นเหรอ ใช่ไหมพี่ซูคือผมสั้นแต่เอาเอางี้คือเราจะไม่สามารถคาดหวังอะไรได้กับโปสเตอร์ของ วาย จี นะคะทุกคน โปสเตอร์กับเพลงอาจจะเป็นคนละแนวเลยก็ได้นะ อุ้ยแกไงเกียวคือเปียผมเหรอ แกดูสิเรา makeup อะ มันเวอร์นะ มันเวอร์มากอุ้ยยายเชงยายเชงยังคงคอนเซปต์แบบผมขาวแบบเทานิดนึงป้ามีแบบไฮไลท์เทานิดนึง แก เอาเหอะเอาเหอะแต่ลิซ่าคือผมแดงผมแดงไม่ไหวแกมันเวอร์สุดๆเวอร์แบบ อุ้ย แกตื่นเต้นตื่นเต้นฉันอยากเห็นโปสเตอร์วันต่อไปแล้วเอางี้ โอเคสำหรับการ reaction โปสเตอร์วันนี้นะคะก็ส่งลงไปแล้วเนาะสำหรับ Pink Venom เราจะมาเจอกันวันที่เอ่อสิบเก้า สิงหาคมเวลา สิบเอ็ดโมงประเทศไทยนะคะเอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ